ใบเขาจะกอง แล้วสับแล้วก็ลุก
ไม่ใส่
ใช่นะตัวตัวตีรักเลย
ตัวอะไร
ทำไมเรียก
เปลี่ยนสี่
เรียกอะไร
อีดอน
เอากี่ดอนกี่ดอนเออ
โอ้
ไม่ตัวนี้เอ็นไว้
เออลืมลืม
เปลี่ยนสอง
ลืมลืมลืมกี่ดอนเออกี่
อีดอน
เริ่ม
ดอน
อีดอนไม่มีเก็บกอง มีแต่เก็บเข้าโซ
เออใช่เก็บส่งเขาส่งหมดอ่ะ
แล้วไม่ใส่ด้วย กาก
กี่ดอน
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ตัวอื่นดีกว่า
ใช้ตัวนี้ดีกว่ากาก
เนี่ยดักเศษที่เด็กไม่มาหมดอะบาโล
บาโล
ไอ้บอลโลเทสกับกับบูธอ่ะ
บาโลเขาใส่กอง
บาโลมันมีวันหมด ถ้าเป็นแผนแรกตอนนี้มันไม่มีวันหมดก็จริง แต่ว่าบิด
แต่แว่
มีแต่ normal unit อะ
มันจะบิดขึ้นนิดหน่อย
คู่ขี้
แต่แว่
ถูก
แต่ว่าถ้ามันเก็บ trigger unit เข้ากองได้จะกลายเป็น deck ที่โกงเหี้ยๆเลย
เริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตอนนี้เก็บอะไรก็ได้
ทิ้ง
แต่จะมี deck ที่โกงกว่าทุก deck
ผ่าน
บาโฟเมเดสขอมือสามใบ
เพราะมือสามใบ
ทิ้ง
แต่ถึงแม้มันจะตีแค่มือมือสาม
มูน
เออ กูตีหมื่นสามต้องขอสามใบมึงจะวัดคีกูเปล่า
เหมือนกำสนองแล้วอะ
อ่าอ่าเทคนิคยาก
วัดเปล่า
เสิร์ชก่อน
เปิดก่อนเลย
อยากลองหรือเปล่า
อย่าร้องเปล่า
เพื่อค่อยจั่ว
ตีมือสามเพราะมือสามก่อน
ขอมือสามไม่กาดโอเวอร์คิ
กำกำตามสนองแล้วอะ
ตาย
เอาไปเลย ไม่กาดใช่ไหมน้อง
ตาย
โล
แต่ประเด็นคือกูไม่เคยทำอย่างนั้นได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเหมือนตอนอ่า
แต่ว่าแพ้
กำตาม
ที่มัน
ก็
ที่
อ่ะ
สนอง
ปล่อยครับ เช็คสองได้ครับ เกียร์สามครับ
จั่ว
เกียร์สามครับ
สาม
ปล่อยเลย
ตี
ปล่อย
ไม่ไม่ไม่มีการไม่มี
นิว
อ๋อแวน
การ
โอ้โห
Vanguard ว่าเกียร์สามได้ชิวห้าพัน
ผ่าน
ดอ
กูเก็บไว้ตีไอ้สัตว์ไม่ได้เอาไปกันกูจะชิวห้าพันมาทำไม
กูกล้าทำไมอ่ะ
ทิ้งทิ้ง
ให้ชิวกูหมื่นหนึ่งยังพอคุยได้ไอ้
ชีวภาพไม่มีเสร็จไปเลย
ไม่มีประโยชน์เลย
ทิ้งมังกร
ไม่แจกเสร็จไปเลย
ถ้าแจกเสร็จได้กูโกงกันนะ
ไลท์เทคสองใบ
สเปรย์
แต่ข้อดีคือ
สเป
มันไม่มันมันชนะ deck ยิงยิงแถวหน้าเขาไม่เก็บแถวหน้าได้
ซโอ้โห ไปเลย
แต่ชนะคุกไม่หรอ
โอเวอร์
ไม่มี
แพ้คุก เพราะว่าเกียร์สามไม่มีแต่ตัวตัวลงมาโซเด็ก
ใครอะไรแพ้พวกนะ
ไม่มี
บาโฟเมเดสมันแพ้คุกในบางสถานการณ์ ถ้าถ้าถ้าคุกมันเรียกโซก็เอาพวกที่มีไม่มี
ไปก่อนนะเฮ้ยทิ้งผิดไป
เนี่ย
เอาพวกนี้แบบว่าเขาเขาสุด
ทิ้งโล่
ใช่ไอ้พวก
ตอน
ไล่เอาโล่ขึ้น
โทรศัพท์ แต่เขาไม่ได้ใส่แล้วไม่ใส่อย่างอื่น
เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ
ตอนอาทิตย์ที่แล้วหยิบแมกโนที่แก้คุกได้มา ไม่เจอ
จริง
ตี
อาทิตย์
เปล่า
ฮิต
นะ
จริงเปล่า
แก้คุกได้ไหมอะวันนั้นพี่เล่นกับผมพี่ก็แพ้ผม
วันนี้ด่า
เออขนาดนั้นนะ
มึงโม้ใส่กู
ทิ้ง
พี่ก็แพ้ผมวันนั้นอะ
ก็มึงโม้ใส่อะกูบอกเหมือนเดิมอะ
บาสติออน
เก็บเก็บเก้าใบผมบัตเล่นหมดเลยอะ
หนึ่ง
ก็ก็เหมือนที่บอกอะขี้ตาย
สอง สามจั่วหนึ่ง
ทำเป็นขี้เลยปิดฝาโลงให้ด้วยอะ
ดูนู่นก่อน ขี้ตายครับ ขี้
พี่
โอเวอร์
เวอร์
บาสสองกดโต้
บวกบาท
โคเป็นตัว
ใครแค่ปล่อยให้อุกกาบาตตีกันไม่มีหรอก
คอตัวสอง
ปกติกันก็
อ่ะ
เซตออเดอร์
วิธีสู้อุกกาบาตทำไง ไม่ต้องให้มันไม่ต้องลงเรียเลยหรอก
ก็เราก็แค่กักแบบในหลอดจังหวะเราจะ
เนี่ย
วิธีสู้บาทเหรอคีพีจีไว้นั่นแหละ
พอ
เนี่ย
มือเริ่มต้องคีพีจีไว้อย่างน้อยใบหนึง
เนี่ยวิ วิธีสู้กระบาดแล้วคอเอ็นติกสามตัวไว้แถวหลัง
วิธีสู้บาทก็คีพีจีไว้
มาแข่งเลย
บอยอินปิกสามตัวแถวหลังโคตรฮา
กูเจอฝั่งกูคีพีจีไว้สามใบเลย
ฮะ
กูกูไม่ลงเรีย
เอ็มปิกแถวหลัง
ปล่อย
สามใบ
ไม่มี trigger
กูไม่เพราะกูเรียไม่ได้
แถวหน้าไม่ต้องคอเฮียเลย
มันกวาดกว่า
สิบเก้า
อะ
เข้าเลย
มันกวาดมัน
แต่เอ็นปิกขอขอมีเรียสามใบหรือต่ำกว่า
จอพาว ข้าง
เสกโทเค็นให้มันก็ได้ ไม่ใช่ยูกิเสกโทเค็นไม่ได้ด้วย
รอพลังใบ
บาสเทียลทำงาน
ฮะอะไรอะ
ชี้พลังแวน
เอ็นปิกเหรอแปะอินฟินิตี้ไอ
ทิ้งเป็น
ก็เฮีย
ออเดน
เฮ้ยถ้าเกิดเล่นถ้าเกิดเรเวลาเจอเรเวลาจะรู้ได้ไงว่ามาร์เกอร์ของใครของใคร
ลุกบวกหมื่น
หึ
อันนี้มีเกรดสามในสนามบวกห้า
ก็ง่ายนะก็สลีป
สามหมื่น
สามหมื่น
สลีปมาเกอร์
อันนั้นสองสองสาม
แค่เลยก็เจอเจอมาแล้ว
อันนี้สองสองสามบวกอีกห้าไม่รู้
เห็นเพื่อนนั่งเล่นอยู่ อย่าถาม อ่า meta เปลี่ยนไปเป็นพันปีเพื่อนผมมาเล่นเอวาตั้งแต่แม่งออกมาจนสุดอะไม่ได้เอวา
เกรดสามผสมว่า เป็นสองแปด
ล่าสุดแม่งเปลี่ยนไปเล่นอ่าภวสักการะแม่งที่โหลเหมือนเดิมไปยังเล่นไม่เป็นเฮียเด็กแม่งโคตรควายแต่เล่นไม่เป็นโง่
อ่ะสองแปด เฮ้ยพูดโดนใครไปเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่ไออัชยาอัชยา
ตีบวกสองอ่าเวลาบวกสองพัน
อ๋อ
เพื่อนผมด้วยเพื่อนผมเพื่อนผม
อ่า
พูดไงโดนกูเนี่ย เพิ่งเล่นวันแรกด้วย
เฮ้ยเอเด็กสูตรสูตรห้ามีตัวหน้าใส่ในออเดนในบาเตียนไหม
อุ้ยเสร็จสามารถถีบน้องเออสามารถถีบ
เมเปิลเล่นหรอวะ
กดหนึ่งใบกลับไป
เมเปิลไม่ใช้เมเปิลเกรดสอง
เล่นน้องน้ำตก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ศูนย์ห้า
หืม
เออไอเอา
ไอเธอ
ไม่มี
อ่
เกลียเธอเกลีย
อ๋อเธอเกรด
า
ไม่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 มี
ใช่ปะ
เก็บหมดอะ
พี่ภู
มาบ็อกซ์
ซื้อ
พี่ภูศูนย์ห้าไม่มีของ Bastion ใช่ปะหรือมี
เกสามไง
เกรดสามตัวไหน
ไอ
อยากเห็นแมกโน
คิเตอร์
บาสหนึ่ง
ร่างสาวน้อยครับ
คิเตอร์ของเอวา
กูจำได้ว่าขยะ
จัวหนึ่ง
กูจำได้ว่าขยะแล้วกัน
อยากเห็นแมกโนร่างสาวน้อย
เก็บ
จะแบบว่าพรีเซนพรีเซนออเดอร์บอกห้าพัน
เก็บหมดเลยซื้อสี่บล็อก
อันนี้เลยเหรอ
พรีเซนสามพันบวกหมื่น
จากนั้น สกิล
แมกโนร่างสาวน้อยอ่ะอยากเห็น
บัสหนึ่ง
แม่งโนร่างสาวน้อยเหรอ
ติดโล่
ไม่เอา
วันสุนัขโลกไง
จากนั้น สกิลวาซาก้าโซชาร์จหนึ่ง
ไม่เอา ว่าว่าสุดโลกมันหมาไม่เหรอวะหมาเงา
ชุบ ทิกมูล
ก็เป็นวันสุนัขโลกของอีกปี
โอ้
ปีปีนี้เป็นชาโดคบปีหน้าแมกโนเลีย
ฮะ งั้นกูก็เอาอย่างนี้ดิกูเอาของคีออสเป็นวันอื่นแล้วทั้งนั้นไหนวันฮาโลวีนคีออสอ่ะ
เท่าถอยหลังไงเดมหนึ่ง
จัดไป
วันฮาโลวีนสองใบอ่ะกูแพ้ไอ้เหี้ยคีออสปักพอดี
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
คีออสได้บั๊กอ่ะนะฮะคีออสไม่ได้บั๊ก
วันพ่อวันพ่อไอ้เนี่ยบัตบัตที่ออน
โอ้โหเลย
ปวดพอ
เชียร์คิกกูโดนปิดแน่ๆถ้างั้นไหน
เคเค
ตีไม่ได้เลย
แล้ววันแม่จะมีกี่ใบวะ
โซบัสสอง
วันแม่อะ
รีไทยแถวหน้า
วันแม่
แม่เคเคโดนโดนนั่นแน่โดนแน่
วันแม่เป็นคุกเหรอ
อ่า
เออเซรัสไง
เฮ้ย โอ้โหที่หายเข้าคุก
เอ้ยนี่ไง
สกิล
ถ้าวันพ่อเป็นบัตที่ออนใช่ไหมวันแม่ก็เทเกียร์ไง
อ่าไม่มีข้อใช้
ปล่อยให้มันเป็นกิตเตอร์งั้นแหละ
แต่ใช้ได้เหมือนกันนะ
ก็ใช้ได้แต่ไม่ใช้
น้องยุ่งเลย
ไปเป็นกิตเตอร์
ปล่อยให้มันเป็นกิตเตอร์เบิ่มๆไปเถอะ
อ้าว
ทุกคนไม่เล่นทีเกียร์เพราะมันเก่งหรอก
มันบึม
เหตุผลไม่ค่อยมีงั้นหรอกเหตุผลเล่นทีเกียร์เพราะเก่ง
ไป สองขี
มึงอยากเจอมึงอยากเจอทีเกียร์ที่เก่งกว่าเราปะล่ะ
ฮิต
เอ้ยไม่ผมหมายถึงว่าไม่มีใครเล่นทีเกียร์เพราะเหตุผลว่ามันเก่งเหรอ
คิวแวร์พลังข้าง
สามชี้
ใช่
เออเขาเล่นเพราะเหตุผลอื่นกัน
โอเวอร์
หยุดเลยสัตว์
มึงอยากเจอทีเกียร์ที่เก่งกว่าเราปะล่ะ
ลอยล้าน จั่ว
โชว์ให้ดูเลย
ไซเคิลเติร์ด
เฮ้ยผมเล่นผมเล่นตอนตอนที่สิบปี
ฮิวพาแวนฟื้นฟู
วันต่อไปอะไรมันมีอะไรต่อวะ
ตอนที่ปีที่มันมาผมก็ว่าจะเล่นแล้ว
หมดมุกแล้ว
ก็เลยรอรอคนไทยมา
มันไม่อาร์ตมันโกหกเหรอ
โร
หรือว่ากูจะเปลี่ยนไปเล่นเหลืองตอนศูนย์ห้าเล่นเล่นบัตเตอร์เบดดีกว่า
ไล
โอ้ยเฮียซึมเศร้า
โอ้ยบัตเตอร์เบดโอ้
ซึมเศร้าอยู่ดีเหี้ย
โอ้ยหลอกโอ้ยบัตเตอร์เบดหลอกแค่โปรโมทสักครึ่งเด็กอะ
เออ แล้วแม่งเป็นตัวที่แบบพอมีกดแคนไฟมากูได้กดพิเศษด้วยกูใส่
บอสใส่โกโซ
โอ้ยเฮียเกสามสองใบแล้วกัน
บัตเตอร์ดักได้ ก็ตอนนี้กดแคนไฟอ่ะบัตเตอร์ดักมันอยู่ชาโดแต่ว่ามาเจตี้ต้องใส่ต้องใส่บัตเตอร์ดักไอเด็ก
ตัวสอง
ใช่
เออ กูก็เลยใส่ได้เพราะกูเป็นมาเจตี้
ส่วนใหญ่มาตอนนั้นมามาเจตี้เข้าไปเล่นกับชาโดเก่งกว่า
เออ
เขาโซ
ใช่ไม่เล่นชาโดไม่เป็นใครเล่นกันดีกว่าไอ้เหี้ย
ชี้
ไม่ใช่เล่นกันอะไรเยอะ
พอ
บัตเตอร์เบดเป็นกับ
ชี้ตัวไหนนะ
ไอ้นั่นชาโดว์อยู่ในเก่งๆ
ไอ้เหี้ย
ชี้
เยอะ
แต่เทคเทคเมื่อก่อนอะแม่งจ่ายบาสสี่ได้เพิ่มมาแปดพัน
มือหนึ่งชี้ข้างนี้หมื่น
เอาลูกเต่าไปไม่ได้บอกกระดานเลย
โอเค อ่านี่หมื่น
แล้วไอโซลิออนที่กดที่กดคัตบาซีบอกบอกแปดพันนะ
ใครบอกใครบอกว่า Vanguard ได้เพิ่งมีเพิ่งมามีดีไวสกิลตอนภาคดีวายครับภาคแรกเขาก็มีนะครับ
สองหมื่น
จ่ายจ่ายห้าจ่ายห้าบาทแล้วก็อ่าบาทแปดครับลุกทั้งแถวลุกทั้งลุกทั้งหมดเลย
สองหมื่นสามหมื่น
มีแค่บาสนะ
เออไม่ก็บาทจ่ายห้าสอดโซแปด
สามสามแวน
ผมลุก
คำสาปแวน
ทำทำไม
แล้วก็คนนี้ห้าพัน
โอ้ยสอบตกวิทย์
ปล่อย
ออเดอร์แล้วก็มันไม่พันคนละห้าพัน
พรุ่งนี้ดีกว่ากู
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
เรื่องธรรมชาติ
สี่หมื่นห้า
ไม่มีแก้ด้วย
กูผ่านไปแล้ว
สี่หมื่นแปด
เขาเอากระดาษแผ่นหนึ่งเข้าได้
คุยมึงใส่หมาจริงไหมไอ้เหี้ยมึงได้หมา
เขียนเขียนอะไรไปก็ได้
กระดาษแผ่นหนึ่งปริ้น
มันต่อ
และเขาให้ลายมือตัวเองอะดิ
มือแรกพี่เก็บไว้ปะ
อะไรมือตัวเอง
อะ
มือแรกพี่เก็บไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขอเพื่อนในห้องสอบเอา
เอ้า
กูเก็บมันเนี่ยแบบใบหนึ่ง
ไอ้นั่นไอ้นั่นตอนเรียนสื่อสารตอนเรียนสื่อสารเขาเขาก็ให้เอา
แล้วที่เหลือกูเป็น trigger หมดเลยกูก็เตะกลับเข้าไป
เอาโน้ตไปเหมือนกันแต่
โอ้โห กล้าดูอีกเลย
เตะ trigger กลับไปกูได้
ที่กูจะไปแม่งไม่ได้ใช้เลย
สิบห้า
ซอก้า
สิบเก้า
ซอก้าแล้วก็มันเมียอีกใบหนึ่งแล้วก็เป็น
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คุส่วนใหญ่ก็คุมดำไปก็กดกด
ล่าหัว
นี่แวนพาวข้างนี้
ค้นหาใน Google
ไม่มีออเดอร์ไม่มีไม่มีส้นตีนอะไรเลย
เขาไปสอบเลย
รอพอข้างนี้
จะได้ลุกไหมวะ
มึงลองนะหยุดดิ
ลุกแน่นอน
ไม่มี มีที่ไหนมีแต่ชั้นไขมันนั่นก็เรื่อง
ลุกแน่นอน
การ์ดโคตรดี
เหนียวแหละ
สกิล
ฮิว พลังแวนฮิว
ทีตกโอเวอร์รอบนี้ที่กูแพ้ต่อไม่ได้
ไม่มีคอมเมนต์ไหม
คอโซบาทิออน
ไม่มีมีแต่สาวมากดไลค์
โอ้ยคีบรัวๆหน่อย
ลุกเกรดสามทุกแวนบวกอย่างละหมื่น
พี่คิดว่าผมหนักเท่าไหร่วะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นสามหมื่นอันนี้ก็เป็นสองหมื่น
ระบบเฉยเลยสัตว์มันติดคูลดาวน์ไอ้เหี้ย
ฮะอะไรนะ
เก้าเก้าสิบหก
ระบบเหี้ยเนี่ย
เก้าสิบเออแหละกูร้อยกว่าๆอย่างนั้นอะ
กูเพิ่งรู้ไม่กูเพิ่งรู้ว่ามันมีแล้วกูไปใช้
เก้าหก
แม่งไม่น่าเก้าอ่ะหกสิบเจ็ดสิบ
เล่นแล้ว ไอ้ที่กูไอ้ที่แม่งถอน
แต่วัดล่าสุดผมเก้าสิบหก
อัพไอ้ที่มันเอาไปใส่แล้วไม่ได้กูเลยถอนแล้วก็รอไอ้เหี้ย
What
เริ่มจากครั้งนี้ก่อน
หรือว่าขามันใหญ่
เฮ้ยมึงอย่าอ้วนไอ้เหี้ยโดนกู
โดนหมดนี่ก็โดนโดนนี่ก็โดนหมดเลย
ไม่อะพี่
สองหมื่น
นะ
สี่หมื่น
เออว่ะเออไม่แปลกใจแล้วมันใหญ่แล้วแหละดูแล้ว
ห้าหมื่น
ก็การสำรอง
หกหมื่น หกหมื่นสาม
ทำมันเนี่ยทำสมาธิ SKT ช่วยอะไรอยู่
โอ้ยยอดเลย
สมาธิ SKT อ่ะไปหาเอามันทำได้มันช่วยได้อยู่
หมื่นสาม
ฐานแคลรี่ได้โคตรเยอะเลยไปหาเอา
มึงได้อัพการ์ดแค่สิบสองใบไม่ต้องอัพเลย
สามใบ
เออสามหมื่นสามหมื่นสี่สามสี่สามตีเป็นห้าสามหกสามเนาะ
ใช่หกสามใครหมื่น
ไม่ใช่ผมผมผมลุกขึ้นไปดูแม่งดับฮาเลยนะ
หกสามนี่หกสามครับนี่ห้าสามข้อห้าหมื่นห้า
ยังไม่ดับยังไม่ดับ
เฮ้ย ลืมกดอัดไว้นะ
อืม
หยอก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 
เหี้ยกูเริ่มหนังเยอะแน่เลย
เล่นจนจบแล้วเหมือนผมเล่นกับพี่เขาก็ตาแรกอะดับ
ลืมเลย เล่นฟรีหนึ่งตา
กดโลก
แม่งโคตรคอนเทนต์เลย
อ่า อันนี้
เล่นกันยังไงให้เด็กเอา
สองหมื่นสี่หมื่น
ไปเริ่มหลัง
เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าชิวฟิเชอร์ดากอน
สี่หมื่นห้าหมื่น
พอเลย
ห้าหมื่นสาม
พอเลยถ้าจะ
แหวนยืมหมื่นแปด
เอาเลย บัตเอ่อกูเอาบัตตะก้าหัวเลย
เดี๋ยวนะ
ยืมเป็นแปดแล้วไง
ปล่อยทีเดียวปล่อย
เออ ไปเลยผ่าน
บัตตะก้ากูตีห้าแปดขอ
นี่ไง
โอ้
สี่
พี่
โหตัวจะตัวเล่น
เอ่อชิวฟิเชอร์ดากอนใส่กับไอ้ไอ้กราฟบ้านของกึมอะ
จั่ว
โอ้บ้านหนองกึ่ม
ตีได้ทุกเทิร์น
จั่วเอ้ย
การบ้านหนองกึ่มเยอะก็ดีด้วยเออเพราะว่ามันตอนแรกมันมีแค่เกรดสองเออแต่ว่าใส่เกรดสองคุ้มกว่ามั้งเพราะมันตีหลังไม่ได้
เละ
อีกาบ้านหนองกึ่มมันคุ้มกับแมงเรียวมันตีหลังได้
อีกขาบ้าน
ตีแวน
มันมันใส่กับชิวฟิเชอร์มันก็คุมแล้วเพราะมันถือว่าโดด
ใครมันหาคลิปวะ กี่คี
ทีเดียว
ออกมาจากโซไอ้ยโดดออกมาจากดรอปมันก็ตีชิวฟิเชอร์มันต้อง
ฮิต
มันต้อง
ตีได้แล้ว
อืมไม่ออกเลย
คอจากไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มือ
ดาเมจเช็ค
ก็ดรอปไง
แค่นั้น มึงไปเล่นมังกรมาสานเวทดีกว่า
ตีแวน
ว่าฮากว่าเล่นแค่นั้นเยอะเลยมังกร
ฮิต
ฮิตสกิล
ภาษาคิงฟิเซอร์กูยังเห็นมีคนเล่นนะ
รีไทาย
แต่มังกรภาษาเวทกูไม่เจอเลย
ยิง
บึ้ง
จัว
กาก
อืม
มันกาก
อืม เป็นเล่นไป ยิงเขาสองที
ยังไม่เข้าเลยจบ
ดอ
มันกาก
สองภาษามันภาษาไม่ชื่อซ้ำกันได้ถูกปะหรือว่าไง
เข้าโซ
ใช่ใช่มัน
เออมันต่างมันต่างจากซอก้า
มัน
ชี้
มันต่อภาษาไม่ชื่อสอง
แต่ว่า มันแค่มันมันเป็นซอก้าแบบซอก้าที่ไลท์ไลท์เทคชุบกับเทคบวกห้าพัน
ชี้อันนี้บวกหมื่น
ไม่มันคือมันมัน
โค
มันกาก
คือซอก้าที่บ้าน
เออ มันคือซอก้าที่ว่าในกรณีที่มึงทำซอก้าหายอะ
แล้วก็
เนี่ยมันคือซอก้าที่ที่มึงว่ามันเอาไว้สำหรับคนที่เปิดซอ
โค
ทิ้งอะไรดี
ก้าแล้วไม่ครบ
คือมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนหัวแวนน่ะ
วะ คิดอะไร
แล้วก็ใส่เด็กซอก้าเข้าเล่นได้แล้ว
หนึ่งใบ
ใช่
เออ
ได้
ต้องโอเวอร์ยุดเลยนะ
แล้วก็ไปใส่ออเดอร์ ออเดอร์เช็คได
โอ้ยอยู่นี่
กูเช็คสี่ได
เนี่ย
อ๋อ
โชว์
เออ
อะไรกันไอ้เหี้ยมังกรสี่ได
เออว่ะ
สิบสี่
เออ
แต่มันต้องทิ้งออเดอร์จากบนมือไอ้นี่เลยนะ
สิบเก้า สองเก้าสามสอง
สองใบ
ฮะ
ปล่อยเลย
ไอ้สี่ใบ
อันไหนวะเนี่ย
เอ้ยสูญสลาย
มือบิก
เละเทะ
อะไรนะ
เหี้ยไม่พอ
มือบิกมือบิก
ไม่รู้มั่วเลย
มือบิกในกรณีที่โอเวอร์ขึ้นมือเยอะ
ตรงพีจี
เออไอออเดอร์ขึ้นมือ
กระลาทิกเกอร์
ตัวไหนวะ
เยอะเลย ก็ไม่ต้องใส่ตัวตี.